เชิงศาสนาในเชิงแบ่งแยกชนชั้นวรรณะในการพูดจาเขาเวลาหาเสียง นะครับโมดีก็มาแรงในรอบที่แล้วและรอบนี้ก็ดูแล้วว่าโอกาสสูงที่เขาจะอาจจะเป็นไปได้เป็นโมดีอยู่ต่อที่ดูตาเต้ที่ฟิลิปปินส์เช่นเดียวกันสไตล์เดียวกันเลยนะครับ ความน่ากังวลมันยกระดับขึ้นไปอีกตรงที่ว่าเมื่อทุกคนมองเข้าหาแต่ตัวเองเนี่ยอเมริกามี America First อินเดียเป็น Buy India จีน Made in China 2025 คำว่าจีน Made in China 2025 เนี่ย มันเป็นการพูดภาษาตรงๆกับอเมริกาว่าตอนนี้เนี่ยฉันสามารถผลิต สินค้า ที่มีทั้งคุณภาพ และราคาที่แข่งขันกับพวกคุณได้ แล้วนะ และฉันก็จะส่งออกสินค้าเหล่านี้ไปทั่วโลกฉันมีแบรนด์ของจีนที่อนาคตแบรนด์ของจีนก็จะไม่ด้อยกับแบรนด์อเมริกา อเมริกามี Amazon ฉันก็มี Alibaba หรือ JD.com อเมริกามี Google ฉันก็มี Baidu Google ทำ Search Engine ได้และกำลังทำรถยนต์ไร้คนขับ นะครับ Baidu ทำเหมือน Google เป๊ะเลยเป็น Search Engine ในจีน Baidu ภาษาจีนเขาบอกแปลว่า Search for the loved ones นะฟังดูโรแมนติกมากแต่ว่าตัว Baidu เองเนี่ยเป็น engine ที่ powerful มากและกำลังจะพัฒนารถยนต์ไร้คนขับในจีน ทางฝั่งอเมริกามี Facebook ทางฝั่งนี้ก็ชัดเจนว่ามี Tencent ใช่ไหมครับมี WeChat Weibo QQ เพราะฉะนั้น มิติต่างๆที่อเมริกาทำได้เนี่ยจีนทำได้แล้วหลายเรื่องก็ไม่ได้ขโมย ทรัพย์สินทางปัญญาของอเมริกา แต่มีบางอุตสาหกรรมใช่ครับที่อเมริกาอยากเข้าตลาดจีนเขาก็ต้องยอม transfer เทคโนโลยียอมจ้างคนจีนยอมที่จะ ที่เรียกว่าทำงานร่วมกับคนจีนซึ่งมันก็เกิดนำมาสู่ซึ่งเทคโนโลยี transfer ยอมสอนคนจีนว่าทำยังไงคือคนจีนทำได้เองแล้วตอนนี้ในหลายอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆบริษัทอย่าง Mead Johnson Mead Johnson นี่เป็นบริษัทผงที่เลี้ยงเด็กนะครับอาหาร Infant Formula ชั้นนำมาหนึ่งของโลกจากอเมริกาเข้าประเทศจีนมาหลายปี รอบนี้นี่จีนสามารถพัฒนา สิ่งคล้ายๆกับ Mead Johnson ที่ทำได้ก็มีกลุ่มคนที่แยกตัวออกมาตั้งบริษัทแล้วก็ทำเองต่อนะครับหลายปีแล้วเริ่มทำมาไม่ใช่แค่ในเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอาหารซึ่งจีนเขาอยากพัฒนามากว่า safety standard ของอาหารเขาเป็นเรื่องสำคัญมากๆในหลายมิติที่เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งตอนนี้จีนเหมือนยัง downplay ไม่พูดจา โผงผางนักเรื่อง capability หรือความสามารถที่จะรบแข่งกับอเมริกาด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังกองทัพ ซึ่งอันนี้อเมริกาก็ยังเป็นที่ยอมรับว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในด้านการรบใช่ไหมครับแบบ combat เลยแต่อย่าลืมนะครับว่า สิ่งที่จีนมีวันนี้ที่นำหน้าอเมริกาไปแล้ว ที่อเมริกาไม่มีเลยหรือมีน้อยมากกว่าคืออะไรครับ มีใครตอบได้ ทำไมเศรษฐกิจของจีนตอนนี้ที่เป็นเศรษฐกิจยุคดิจิตอลใหม่ถึงจะนำหน้าอเมริกาไปแล้วเพราะเขามีอะไรครับ เสียใส่ต้องมีคนตอบสักคนหนึ่งได้ ผมไม่ได้พูดคำนี้ในรุ่นสุดท้ายแต่ว่าท่านคงเดาได้ อะไรคือเหมืองทองที่แท้จริงในยุคดิจิตอลครับ อาจารย์วีจะเดาไหมครับ ใครตอบถูกกับเป็ดโฟร์ซีซั่นไปหนึ่งตัว มีคนเร่งตอบโอ้รีบตอบเลยพี่อย่างนี้ทุกทีเลยทำไมต้องเอาเป็ดมาล่อทุกทีเลย <laughs> ตอบนักเรียน CSI นี่ชอบเป็ด Four Seasons เชิญเลยครับท่าน ข้อมูลถูกต้องครับ มีข้อมูล เข้าท้าชิงเป็ดคนแรกนะ CSI รุ่นไหนครับ เป็นแฟนภรรยารุ่น <laughs> เป็นผบทบผบทบมาเองโอเค เพราะฉะนั้นข้อมูลจีนมีข้อมูลมหาศาลมากกว่าอเมริกา แล้วมีมากกว่าไม่พอครับ เขาใช้มันในแง่ไหนครับ อเมริกาทุกวันนี้เนี่ยกำลังเถียงกันแทบตายกำลังจะเอาขึ้นศาลกำลังจะเอา Facebook เข้าคุก จะเอา Google ให้มีปัญหา ทุกวันนี้ข้อมูลที่เป็น Data ที่เป็น Privacy Act เนี่ยทางอเมริกาพยายามจะพัฒนาขึ้นมา แต่จีนแคร์ไหมครับ ไม่แคร์แต่จีนเขาบอกเฮ้ยนี่มันคือ anonymized data คำว่า anonymized data หรือว่าไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลที่จริงๆแล้วไม่รู้ตัวตนเนี่ยเมืองไทยต้องใช้ให้เป็นนะครับจริงๆเราต้องเรียนรู้ทางลัดจากจีนให้ดีเรื่องนี้เพราะว่าความที่จีนมีข้อมูลอันล้ำเลิศ แล้วกล้าใช้มันเนี่ยคือเก็บจัดเก็บให้ดีก่อน เลือกจัดเก็บให้ดีแล้วเอามาใช้ให้ถูกต้องเพราะการใช้ข้อมูลหรือเศรษฐกิจยุคดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องไปอวยเทคโนโลยีมากหรอกครับมันคือคนที่ใช้เทคโนโลยีมันคือคนที่จะเลือกว่าข้อมูลอะไรที่จะป้อน เข้าไปในตัวเทคโนโลยีแต่ละอันที่ท่านพูดกันถึง AI ปัญญาประดิษฐ์ artificial intelligence ที่จะมาเปลี่ยนโลกในหลายมิติของท่านเนี่ยรวมถึงมิติการลงทุนด้วยนะครับจะเปลี่ยนแน่นอนครับเดี๋ยวผมแตะให้ฟังว่าสงครามที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สงครามการค้าในแง่การค้าแบบที่เราเห็นกันตอนนี้ ที่ทรัมป์มันจะมาบอกว่าเฮ้ย เราโดนเอาเปรียบวะเราขาดดุล อเมริกาขาดดุลจีนจริงครับ ในอเมริกาขาดดุลทั่วโลกทั้งหมดประมาณเกือบ4 แสนล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งมาจากจีนเพราะนั้นขาดดุลจริงแต่ต่อให้อเมริกาไปขึ้นภาษีสินค้าจีนแทบทุกอันเกือบหมดเนี่ยผมก็ยังพนันว่าจะขาดดุลเพิ่ม มันเป็นเรื่องปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้างมันไม่ปัญหาว่าคุณจะมาขึ้นภาษีแข่งกันแล้วอเมริกาจะขาดดุลน้อยลงมันไม่ใช่แต่ทรัมป์มันหาเสียงเก่งไงมันใช้จุดนี้เป็นจุดที่บอกว่าฉันกำลังตอบโต้คู่แข่งฉันทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วตอนนี้ แต่การที่จีนมีข้อมูลมหาศาลและข้อมูลคืออาหารอันโอชะอร่อยอร่อยของ AI ของ artificial intelligence เนี่ย ให้จุดสำคัญมากที่ว่า ใครสามารถพัฒนาระบบที่จะเรียนรู้ และนำมาซึ่งเทคโนโลยีและสินค้าใหม่ๆให้กับพวกเราได้ ทุกท่านทราบดีนะครับว่าเราพูดกันเยอะว่าปัญญาประดิษฐ์เป็นยังไงได้บ้างอาจจะป้อนข้อมูลเข้าหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์มีการพัฒนาเป็น machine learning เรียนรู้ได้แล้วมันก็พัฒนาไปสู่ deep learning คือเรียนรู้ลึกไปแล้วอนาคตจะเรียนรู้ได้เองมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์โปรแกรมมาป้อนมากเกินควร มันจะถึงขั้นที่คอมพิวเตอร์อนาคตก็จะเร็วขึ้นที่จะมียุคที่เรียกว่า quantum computer ที่ท่านถ้าเกิดใครมีลูกตอนนี้น่าส่งไปเรียน2 subject นี้มากคือ quantum computing กับ AI ไม่กลายเป็นอดีตแน่นอน2อุตสาหกรรมนี้นะอีก5ถึง10ถึง15ถึง20ปีข้างหน้าเป็นอะไรที่ จะขาดมากๆในประเทศเรานะครับจริงๆทั่วโลกก็จะขาดด้วย แต่จีนเนี่ยเขา เนื่องจากเขารู้ตัวเขาว่าจุดแข็งจุดอ่อนเขาคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นจีนเองเนี่ยเขา ในแง่ข้อมูลถ้าเป็นข้อมูล anonymized data ท่านจะกลัวอะไรที่ต้องเอามาใช้ในเมื่อข้อมูลสมมติ มีข้อมูลส่วนตัวโปรไฟล์อายุเท่านี้ มีเงินกู้เท่านี้ซื้อบิตคอยน์ราคาเท่านี้จะซื้อ JFIN Coin หรือเปล่าซื้อมีข้อมูลเก็บหมด แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยเกิดเอามาใช้แต่ว่าไม่มีชื่อดรวีอยู่ เป็นข้อมูลของมิสเตอร์กอไก่สมมติ คือไม่รู้ว่าข้อมูลนี้ของใคร เช่นเดียวกันกับหลาย ๆ คนในห้องนี้ทุกท่านมีข้อมูลมหาศาล แต่ก็ anonymize ก็คือว่าไม่รู้ตัวตนท่าน อย่างนี้ท่านยอมไหมครับ ให้ใช้ ถ้าเขาไม่รู้ท่านคือใคร แต่เอามาย่อยแล้วเนี่ยสามารถพัฒนาการบริการที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอนาคต การปรับให้การบริการในหลาย ๆ ด้านที่เป็นมิติของการใช้บริการที่จีนนี่นอกจากทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันเป็นสังคมไร้เงินสดที่แท้จริง ก็คือว่าใครไปจีนก็ทราบนะครับ ไม่มี WeChat Pay หรือไม่มี Alipay เหนื่อยหน่อยนะครับ ยิ่งตอนนี้สมัครยากมากนะครับ ผมแนะนำว่า CSI ที่สิ่งแรกต้องทำวันนี้เลยคือพยายามสมัคร WeChat Pay หรือ Alipay ไว้ให้ได้ เพราะอนาคต <laughs> บริษัทจีนก็จะมารุกเราเยอะ เราจะมีเพื่อนคนจีนเพิ่มขึ้นมาสารในประเทศไทย และท่านอาจจะต้องทำธุรกิจธุรกรรมกับจีนมากขึ้นหรือไปจีนเนี่ยไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยท่านจะคิดว่าจะเอาเงินสดไปจ่ายบางทีก็หลายล้านตอนนี้ไม่รับแล้วครับ ผมเพิ่งไปหังโจวมากับทีมของฟีโก้ผมเป็นบอร์ดที่ETDA ที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็เป็นอะไรที่เห็นชัดเลยเปิดหูเปิดตาว่าไปหังโจวแล้วไปเมืองใกล้ๆเซี่ยงไฮ้ ร้านตัดผมมีคนจะไปตัดผมไม่รับเงินสดก็จ่าย QR ขอทานก็รับ QR ทุกท่านทราบดีเดินไปต่อคิวร้านข้างทางเงินสดไม่รับนะครับ QR code เพราะฉะนั้นต่อให้ QR อาจจะไม่ perfect ในความปลอดภัย QR ไม่ใช่นวัตกรรมที่จะล้ำในเชิงยุคไซเบอร์ ความปลอดภัยซะทีเดียวเนี่ยแต่จีนใช้ตรงนี้มหาศาลแล้วข้อมูลนี้เขาเก็บไว้ได้จาก transaction ข้อมูลต่างๆเนี่ย อนาคตมันก็จะมีความสามารถที่จะกลับมา หาพวกเราได้ เพราะจริงๆแล้วสำหรับผมนะครับไอ้ตัวยุคที่เป็นสงครามการค้าที่แท้จริงเนี่ย ที่ทรัมป์ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือเป็น เหมือนกิมมิคทางการเมือง เป็นเหมือนการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆไกลๆกับจีน ทรัมป์กับจีนยังไงกับต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่า ใครในห้องนี้ มีพี่เข้าชิงเป็ดหนึ่งคนแล้วนะครับ ว่าเรื่องคำตอบเรื่องข้อมูล ทรัมป์ต้องการอะไรในการเป็นประธานาธิบดีมากที่สุด คุณทรัมป์ต้องการจะได้อะไรจากการเป็นประธานาธิบดีครับ มีใครตอบได้ อันดับหนึ่งที่เขาต้องการเลย เขาต้องการ go down in the history as อะไรครับ มีใครอยากเดาไหมครับ โต๊ะ VIP ด้านหน้า <laughs> พี่เงินเดาได้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ เอ๊ะผมพูดที่ unframe ไม่ได้พูดที่ unframe เรื่องนี้ ทรัมป์ต้องการอะไรครับ ทรัมป์ไม่ได้ต้องการจะชนะเลือกตั้งแค่ 4 ปีอีกรอบหนึ่งไอ้หนึ่งนั้นเขาต้องการอยู่แล้วครับ จะชนะอีก 2 ปีมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี เขาต้องการชนะอีกรอบ แล้วเขาก็คิดเขาจะชนะด้วย แล้วดูเสียงที่เลือกตั้ง midterm รอบนี้มันก็ยังเล็งไปสู่ว่าทรัมป์ก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ คือจะพลิกล็อกถ้าเขาจะไม่ได้ พูดง่ายๆ ทรัมป์ต้องการได้ Nobel Peace Prize รางวัลสันติภาพโลก ฟังดูแปลกนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องจริง แปลกแต่จริง เพราะอะไรครับ ทรัมป์เนี่ยเขามองเกมไปแล้วว่าเขาสังเกตวิธีการพูดจาเกาหลีเหนือเขานะครับเขาท้าเกาหลีเหนือต่อยพูดง่ายๆเรียกว่ายิ่งกว่าต่อยครับ ท้ารบกันเลย เขาบอกว่าจะถล่มเกาหลีเหนือ like fire and fury like the world has never seen it พูดง่ายๆก็จะถล่ม bomb ก่อนเลย เกาหลีไม่ต้องเห็น test missile เฉี่ยวหัวญี่ปุ่นเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาทรัมป์บอกฉันจะไม่เฉี่ยว ฉันจะยิงอัดให้ถล่มคุณเลยนะ แต่ภายในระยะว่าไม่กี่เดือนก็ไปเดินจุ๊บจุ๊บปากกันที่ช้อปปิ้งที่เซนโตซาสิงคโปร์ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เขาทำอย่างนั้นได้เพราะจีนช่วยเขาถูกไหมครับ ถ้าจีนไม่ช่วยบีบให้เกาหลีเหนือถอย เกาหลีเหนือจะยอมถอยไหม อันนี้ก็น่าสนใจเพราะผมว่าจีนเนี่ยมีอำนาจต่อรองกับเกาหลีเหนือมากกว่าอเมริกา อเมริกาใช้ leverage ตรงนี้เนี่ย เพราะเกาหลีเหนือเองกับจีนเอง ผมเชื่อว่าจีนก็ไม่อยากเห็นความไม่สงบในคาบสมุทรเกาหลี มันกระทบประเทศเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นจีนก็บีบบอกว่าฉันไม่รับของส่งออกคุณ คุณส่งออกข้าว ส่งออกสินค้าเกษตร ส่งออกปิโตรเคมีมาฉันคืนคุณกลับ ฉัน turn back your boats เพราะฉะนั้นจีนช่วยบีบ จีนช่วยบีบในเชิงนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เกาหลีเหนือกับอเมริกากำลังต่อรองเรื่องว่ารายละเอียดของดีลที่จะ denuclearization จะเป็นยังไง คือลดไอ้ตัวนิวเคลียร์แล้วปลดไปเลยเนี่ยจะเป็นยังไง จีนมีบทบาทสำคัญมาก ถ้าทรัมป์ end game คืออยากเป็นคนที่ปิดดีลนี้ได้ อย่าลืมว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสไตล์นักธุรกิจนะครับ ไม่ใช่สไตล์นักการเมืองนะครับ เขาไม่มีอุดมการณ์อย่าคิดว่าทรัมป์มีอุดมการณ์ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว เขาเป็นสไตล์ปิดดีลช็อตต่อช็อต เพราะฉะนั้นดีลที่จะปิดได้ในเรื่องดีลเกาหลีเหนือเนี่ยเขาต้องใช้จีนเป็นตัวต่อรอง และดีลช็อตต่อมาที่เขาคิดว่าจะปิดดีลได้ ก็คือเขาท้าชกกับจีนนะพูดง่ายๆใช่ไหมครับเขาเริ่มขึ้นภาษีก่อนเนี่ยแล้วจีนก็ขึ้นตามก็matching กันเลยสองรอบ match ขึ้นมาเนี่ยแต่ก่อนที่จะถึงการขึ้นจริงๆคือเขาพูดว่าจะขึ้นรอบสองซึ่งมากขึ้นเยอะ แต่จีนก็เหมือนกับพยายามกลับไปต่อรองแล้วถูกผลักกลับมาแต่หลัง midterm election จบแล้ว แล้วผลการเลือกตั้งออกมาอย่างนี้เนี่ยยิ่งทรัมป์ได้เสียงข้างมากในสภาล่างเนี่ยถูกสูญเสียไปเนี่ยเขารู้สึกเหมือนแพ้นิดๆในสสอาจจะชนะมากกว่าในสวก็จริงแต่ว่าแพ้นิดๆในสสเนี่ยเขาจะเอาดีลที่มันให้ดูแล้วเฮ้ยเขาได้อะไรบางอย่างกลับมาให้ประชาชนคนอเมริกา เป็นสิ่งที่เขาชนะ แล้วดีลที่เขาจะปิดกับสีจิ้นผิงที่อาร์เจนตินาอีกอาทิตย์กว่าหรือ 2 อาทิตย์ที่เป็น G20 สุดยอดผู้นำ G20 นะครับทรัมป์สีจิ้นผิงพบกันเนี่ยไม่มีใครทราบหรอกครับว่าตกลงกันได้จริงไหมแต่ผมบอกได้ความพยายามมีแน่นอน แล้วถ้ามันจบลงได้ดีเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกซึ่งถูกแรงกดดันจากหลักๆ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องดีลการค้าโลกอย่างเดียวแต่โดนเรื่องเฟดโดนเรื่องภาวะน้ำมัน โดนเรื่องความไม่แน่นอนในตะวันออกกลางเข้ามากดดัน พอสมควรในเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี้ตุลาคมที่เป็น one of the worst October ถ้าจำไม่ผิดแย่มากสุดอันหนึ่งที่เราเห็นมาในหลายปี มันก็อาจจะกลับมาได้ในปลายปีหรืออีกแค่ปีเดือนกว่านี้นะครับ คือผมคิดว่าตัวทรัมป์กับสีจิ้นผิงเองส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้น แล้วรัฐบาลสองรัฐบาลนี้ยังไงยังไงต้องแชร์ power กัน อเมริกาไม่ใช่ hegemon อีกต่อไปแล้วในแง่เศรษฐกิจ อเมริการู้ตัวนี้ดี ทรัมป์ถึงพยายามที่จะเสียงดังขึ้นก้าวร้าวขึ้นในการที่จะพยายามไปต่อรองกับหลายประเทศทั่วโลก และสไตล์การต่อรองเขาคนอาจจะเริ่มเดาได้นะครับว่าสุดโต่งก้าวร้าวรุนแรงไว้ก่อนอย่างเม็กซิโก ท่านเห็นแล้วเม็กซิโกทรัมป์บอกว่าไงครับตอนเลือกตั้ง ให้เม็กซิโกสร้างกำแพงเองเพื่อจะกีดกันไม่ให้ต่างด้าวคนเม็กซิโกข้ามเข้ามาอยู่ในเท็กซัสหรือข้ามเข้ามาในฝั่งอเมริกา ทุกวันนี้เม็กซิโกสร้างกำแพงไหมครับ ไม่มีกำแพง และเม็กซิโกก็ไม่จ่ายเองแน่นอน และกลายเป็นเม็กซิโกกับอเมริกาเซ็นสัญญานาฟตาฉบับใหม่ได้ แคนาดากับทรัมป์ก็ทะเลาะกันตอนแรกจัสตินทรูโดก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ตอนนี้ก็เซ็นสัญญานาฟตาอันใหม่พร้อมๆกับเม็กซิโกได้ ตุรกีเป็นอีก ally คนหนึ่งของอเมริกาทำท่าจะมีปัญหากับอเมริกาเรื่องที่ไปกักตัวกักขังนักบวชคนหนึ่งที่ไปแทรกแซงทางการเมืองที่นั่น ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วก็calm down ไอ้ตรงความเสี่ยงเรื่องจะกระจาย domino effect ก็หายไป